เวทนากายได้เนี่ยสมมติว่าเป็นเวทนากายจะเป็นหยัง เจ็บเจ็บท้องปวดหัวอย่างก็แล้วแต่เจ้าละเป็นบุหลอกมะเร็งอย่างก็ซะค้างเจ้าละ เมื่อเวทนาจะเรียกความปั๊บเนี่ย อืมเวทนาอยู่ความปั๊บ มาในเจ้าเขาชาติเนี่ยบ้าเนี่ยเจ้าเขาเจ้าเจ้ามีสติเขาไปปั๊บอืมไปอยู่ กับความว่างมัน อยู่ความว่างเนี่ย ความว่างตัวนี้มันเป็น มันเป็นสัตว์ได้เนี่ย
อืมครับ
มันเป็นโลกได้เนี่ย
โอ้มันเป็นโรค
อ่า บ้านเนี่ย พอตั้งแต่เข้าไปปั๊บเนี่ย ความว่างที่เกิดขึ้นเป็นสีเป็นแสงเนี่ยไปไปเห็นได้ป่ะเนี่ยไปเห็นความว่างเห็นความว่าง จิตตัวเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นความว่างมันบอกเวทนาเลยเด้เห็นความมันก็ไปหาความว่างได้ป่ะเนี่ย แต่ทีนี้มันเห็นความว่างเลยโห ว่างสิมัน แม่นแล้วตัวเนี่ยว่าเพิ่นว่าแม่นแล้วตัวเนี่ยว่า เออแม่นแล้วเพิ่นว่าแม่นแล้วอืมเวทนาเนี่ยผู้เอาได้ป่ะเวทนาเริ่มทุกข์ รูปมันน่ะรูปเวทนามันทุกข์หมดล่ะบัดนี้เพิ่นเห็นความว่างนี่ทั้งสีทั้งแสงหมดล่ะว่างจังปังหมดล่ะ ว้าเข้าท่ากันเนาะท่าน เพิ่นกัด ว่าง ว่างลมตัวนี้ ว่างรูปตัวนี้ ว่างปัจจุบันเนี่ยว่างเจ็บ ว่างปวดเนี่ยว่างว่างเวทนาเนี่ย เวทนานี่เกิดจากไสบัดเวทนาเนี่ยมันอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันเจ้าฮู้บัดแต่ว่าเจ้าฮู้อยู่ปัจจุบันเจ้าฮู้แต่เวทนาปัจจุบันแต่ว่าเจ้าฮู้ปัจจุบันของของรูปด้วยบัดนั้นมัน บ่มีบ่มีหัวได้แยกออกนะ ปัจจุบันรูปกับปัจจุบันเวเวทนารูปล่ะ บ่มีบ่มีพวกพวกพวกเข้าใจ เมื่อกรรมตัวนี้มาจากเนี่ยปั๊บเนี่ยแจงปังมาเนี่ยโอ้แม่นตั้งเลยเพื่อกันละรูปตัวนี้เนี่ยเข้าไปสู่ความว่างตัวนี้ปั๊บ พอก็ว่างตัวนี้ปั๊บไว้มันแม่นตั้งแต่พอออกไปแล้วเนี่ยนี่ดับไปเนี่ย ลบตัวนี้ดับปุ๊บเลยตายแล้วเนี่ยสังขารนี่แดกดับดับแล้วแล้วมัน ตีอะเนี่ยเว้ย ไอ้ยมันแม่นตั้งแต่ว่าบ่แม่นกลับมาบ่ได้บัด มันถิ่มไผ่ นี่คือการทำเนี่ยของกรรม แทนที่เจ้าสิ อ้าวขันขันเจ้ารู้ว่าอันนี้เป็นโลกที่ญาณเป็นโลกเลยเป็นชาติเป็นเป็นตัวเป็นตนเนี่ยเป็นภพเนี่ย อ้าว ตนตัวนี้เนี่ยโอ้อันนี้มันเป็นสภาวะตัวนี้ ปัจจุบัน มันตายก็สร้างมันตายข่อยก็บ่มันตายข่อยบ่ตายแล้วเจ้าเด้อเรื่องรูปหรือมันตายมันเรื่องนี้ข่อยบ่เอาเด้อเนี่ยตายเนี่ย
จิตจิตจิตมันบ่ตายบ่หลวงตา
เออจิตมันตายอ่ะ
จิตบ่ตาย
ข่อยก็จะส่งว่างว่างเสืออยู่กับปัจจุบันเนี่ยรู้แต่ทองนู่นเนี่ยข่อยข่อยบ่ถิ่มตัวเด้แต่ว่าข่อยว่างตัวเด้ ข่อยบ่ถิ่มแต่ว่าข่อยว่างเด้ข่อยรู้อยู่เขาแต่ข่อยว่างเด้
ปล่อยวางบ่ครับ
เออข่อยว่างข่อยรู้อยู่ข่อยข่อยว่างอยู่เนี่ย แต่ว่าข่อยบ่ถิ่มเด้ แต่ว่าข่อยว่างอยู่เนี่ย ขันเขาปล่อยวางตัวนี้ขันเขายุบยึดตัวนี้ขันเขาบ่รู้ตัวนี้มันก็จะไปตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เนี่ย ใครเขาอยู่นี้เขาดูนี่ก็บ่ตัวนี้ อ่ามึงดับมึงก็ดับเดี๋ยวมึงมึงเนี่ยกูบ่ดับมึงกูบ่ตายมึงในรูปสังขาร กูบ่มีตัวตนนะ สติตั้งมันอยู่ก็ ความรอบรู้ความไม่มีตัวตนความรูปน้ำนะมันความไม่ตนตั้งมันแต่ว่างเสืออยู่ ยังบ่หลอกบ่หลอกก็บ่สนใจเลย พบแต่มันจะไม่ก็หลอกหลอกก็บ่สนใจ พวกว่าเธออย่ามาสนใจเลยการเกิดขึ้นตั้งแต่ไปเป็นสมุทัยนอกสมุทัยในสมุทัยในอดีตอนาคตเธออย่าไปยุ่งเลย
อืมครับ
อ่าเธอให้อยู่ที่สมุทัยปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ละสมุทัยปัจจุบันเนี่ยละอะไรละรู้รู้นั่นน่ะตัวรู้ตัวนั้นคือตัวสมุทัยละ อืมตัวทุกข์เลยรู้เลย อ่า ละตัวนี้ก็เสืออยู่เสือเสืออยู่ก็เสือเสืออยู่การเกิดของสังขารนี่เสืออยู่กับ อุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย เพราะว่าขันธ์เขาปาถึงขันธ์ปาอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย มันก็จะไปไปไปสังขารนั่น พบนะมันจะไปพบมหาศาลไปหาเทวดานะ
อ๋อไปหาเทวดาก่อน
เนี่ยขณะอยู่กับปัจจุบันเนี่ย ทรงรู้ว่าว่างรู้ว่างเสืออยู่เนี่ยอุปทานขันธ์อยู่เนี่ย เขาบังอุปทานขันธ์ว่าอุปทานขันธ์มันดับเลยมันดับไปขันธ์ดับแล้วมันก็ว่างซะ รอให้มันดับตัวนั้น เขาจะไปยึดมันถือมันมันนะเขาจะว่าล่ะ
ครับ
เนี่ย นี่ตัวนี้ตัวให้ที่ส่งรู้อุปทานขันธ์อีฟอให้เจ้าอยู่เนี่ยเจ้ารักษาอยู่อุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ย
รักษาขันธ์ให้มันได้ก่อนบ่หลวงตา
เออรักษาขันธ์นั้นได้ ขันธ์ตั้งทางไหนเนี่ยขันมันว่างไปไปมันก็ค่อยเห็นไปดอกซุ้มเนี่ยอย่าไปสนใจมันนะว่าให้เอาขันเจ้าก่อนเนี่ย
ต้องต้องยกขันไว้เสียก่อนบ่ครับ
อืม โอ้ขันเจ้าบ่รู้ขันเจ้าจะไปอยู่อย่างอีพอเอ๋ย ขันนอกเนี่ยแหละขันอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันเป็นตัวทุกข์อยู่เนี่ย เพราะว่ามันมีรูปน้ำอยู่นี่เด้ รูปน้ำอยู่ใส่ความว่างนี่เป็นรูปน้ำของขันธ์ รูปตัวนี้เป็นรูป ว่างนี่เป็นน้ำมันมีรูปน้ำอยู่นี่นะขันมันนี่แหละให้อยู่นี่สันนี่อย่างนี้ขันเจ้าบ่รู้จังซี่ เจ้าจะไปรู้อยู่ใส่เขาเจ้าก็ออกไปหายึดมันถึงมันไม่รู้ทั้งตัว เนี่ยเป็น เพราะนั้นน่ะอย่าหลง
เม่น หนองหิน
ค่ะ
ไปหาเมีย
อืมค่ะ
ผู้ใด
เม่น
สา
เพราะฉะนั้นให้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 พ่อฤาษีนี่เข้าใจเด้อ
ครับผม
อืมเนี่ยให้มีสติตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจเขาออกใจอย่าหนี ขันพูดนั่นขันอยากมากก็บอกมาบอกมาก่อนนะออกพรรษาเนี่ย ก็ท่านเขาบ่อยู่เด้ ออกพรรษาแล้วเขาก็จะไปพวกข่อยเด้อ
ที่เอามีบุญวาสนาที่ได้ไปเฮ็ดไปสร้างไฟหลวงตา
สาธุสาธุ
เออกันก็แล้วแต่อืมตัวเป็นหยังดอก
<chuckles> สาธุ
ดีสาธุอนุโมทนา อ่า
ผมมันมาเฮ็ดมาสร้างครับ
อ๋อ
มาเฮ็ดตามวัดตามวาครับ
เฮ็ดสร้างก็เฮ็ดมีเฮ็ดดีเฮ็ดทุกคนนั่นแหละ
สาธุ
อืม
สาธุ
เฮ็ดทุกคนสร้างทุกคน แต่ว่าการทำการเฮ็ดการสร้างนั่นนะ อืมเฮ็ดการสร้างนั่นมันสร้างอีหยังแน่เท่านั้นละมันสร้างแบบใดเท่านั้นละ
เฮ็ดกุฏิเฮ็ดศาลาเฮ็ดห้องน้ำห้องท่าครับ
หยังก็สร้าง เจ้าเฮ็ดหยังก็สร้างเฮ็ดกุฏิเฮ็ดหยังก็สร้าง อืมสร้างอดีตนั่นน่ะ เจ้าจะสร้างเจ้าเจ้าจะสร้างแบบไหน เจ้าจะสร้างจักอย่างมือนึงอ่ะ มือนึงจะสั่งยักอย่างหนึ่ง เจ้าสั่งเอาตาสั่งแม่นบ่
ครับตาสร้างครับ
เอาหูสั่งแม่นบ่
ครับ เอาเอา
เนี่ยเอาจมูกสั่งเอา เอาตาสั่งเอาหูสั่งแม่นบ่
เอาแหงเอาพลังครับ
เอาแห้งเอาพลังแม่นบ่
ครับ
เนี่ยสอง เอาสติเอาสมาธิสั่งโตสั่งตนรู้รอบรู้รอบรอบรู้บ่รอบรอบรู้ในการสั่งบ่ละกันในการสั่งในรอบรู้รู้รอบของการสั่งบ่นี่สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่พ่อจะเข้าใจเนี่ย
ครับ
อืม
สร้างนอกกับสร้างในไง
อ่า
สร้างภายนอกภายในพร้อมครับ
อ่า
อ่า ถ้าพร้อมได้ก็ดี
คือบ่ให้มันติดนะ
บ่ให้ติดอืม
อ่า บ่ให้ติด
เพราะเรายังต้องอยู่อยู่กับสมมุติอยู่แต่เราละสมมุติไปในตัวไงจ้ะ
อ่า ความหมายน่ะนะ อ่า
สาธุ
ไอไอ จะเห็นจีปมมั้
ที่เห็นอยู่ที่ปุ่มครับ
อ่าจีปมจะว่า มันห้องไม่ได้ไหน
มันห้องกลางคืนครับ
กลางคืน
เออมันห้องกลางคืน
มัน มันห้องแบบไหนมันห้องมันอยู่จังไหนมันห้องเวลามันห้องมันอยู่แบบไหน
มันอยู่ในขี้ดินครับ
อย่ามันอยู่แบบไหน
มันขุดขวายอยู่ครับ
ขุดขวามันอยู่แบบไหนนี่ขวามัน เวลามันห้องมันห้องแบบไหน
มันห้องคล้ายกับคือกิโลนี่ครับมันห้อง
บ่ มันหันหน้าทางไหนมันหันหลังทางไหน
มันจำจุดบ่ได้ครับ
บอกว่าเดี๋ยว
จำจุดมันบ่ได้
เอา
เออ
เจ้า เอาหกสิบกว่าเลยแล้วเอา เอาจะว่า จะว่าจีปมห้องมันห้องแบบไหนมันหันหน้าไปใส่
ว่ามันหันลงไปทางหูพุ่นแหล้ว
อ่าเอาพอสีเห็นว่า อันแม่แก้วมันหันหน้ามันหันหน้าไปทางหัวท่าน มันมันหันหลังออก
พอฤาษีมีความรู้สึกไงมันมันมันหันหน้าหรือหันหลังคือมันหันหัวลงไปที่รูหรือว่ามันหันตูดมันหันตูดมาที่รูหรือหันหัวมาที่รู
หันหัวไปที่รูครับ
อ่าเออ
อ่ะ
อืมหันหัวที่รู
นั่นน่ะ
อ่า
คือให้ ให้พอฤาษีเดี๋ยวเบิ่งคักๆเด้
ครับ
ใจคนตัวเลยเด้
อันนี้เป็นอุบายเด้ออุบายอุบายเข้าหาตัวเลยนะ
อืม หันหัวไปที่รู
อ่าอ่า
โยนิโสเข้าหาตัว
ไอ้ กันน้อยมันท้องเด้ให้เจ้าไปเบิ่งเด้อ
ครับผม
เจ้ามาสายเบิ่งเด้อ
เออ
ยังไปสายเบิ่งโลด
อ่า
อ๋อ
บ้านนี้ บ้านนี้ หัวมันเนี่ย หัวมันเนี่ย รูนั้นน่ะ หูหูหูญี่ปุ่นมันมันเป็นแบบไหน เป็นหูแบบไหน มาเนี่ยต้องต้องศึกษาหูเด้
ผมบ่ได้ศึกษามันครับ
หมอแม่น เจ้าเคยกลวะ
บ่บ่เคยค้นครับ
บ่เคยกล
อัน
บ่เคยค้นจักเทื่อครับ
อันลูกหูอยู่หลวงตา
อืม
ฮะ
อ่า
มันสิมันมันเฮ็ดอันอันคล้ายๆรู้อยู่ปากมันน่ะ
อ่า
เออมันเฮ็ดไว้ เป็นรู เป็นหม่องที่ว่ามันห้องกันละ มันเป็นอ่องทองอยู่
เออก็เข้าใจ
อืม
เข้าใจแล้วอันมันบ่แม่นอันนั้นดอกอันนั้นเป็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 นมองมันห้อง
เออหม่องมันห้องน่ะ
อืม
นะ
เป็นขวย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสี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 ย โอ้ย หมูหาขี่หมูเฮ้ยมันจะ
เอาเอาค่ะ
สมมติว่า เนี่ยเนี่ยสมมติว่าเสีย
โอ้ย
นี่นี่นี่หัวมันบ่ นี่หัวนี่
ก่อนจะพาคนเข้าหาเข้าสู่ธรรมได้นี่ก็
หัวมันเป็นแบบไหนหัวมันน่ะ หัวเป็นแบบหัว หัวมันว่างใช่ไหม
สารพัดท่าหา
ครับผม
สารพัดท่าสารพัดทาง
เข้าใจว่าหัวมันว่างบ่
อ๋อว่าง
หมูนี่นะ
อืม
มันว่างมันบ่
ว่าง
ว่างตัวนี้เนี่ย
เอาดูดูดู
รู้รู้ที่ปมว่างตัวนี้เนี่ย คำว่าอุบายใช่ไหมว่าเขาเรียกว่า
ดู ดูปัจจุบันของตัวเอง
อ่า
สมาธิ
เออเป็นสมาธิ
สมาธิคือความว่างเข้าใจปะ
สมาธิคือความว่าง
น่ะ พอได้เสียเข้าใจปะเนี่ย สมาธิหู
เออ
หูหูจีปมนี่คือคือสมาธิของจีปม
สมาธิของอีก
เออเป็นมันเป็นหูเพราะมันจะมันจะเข่าความว่างมันจะเข่า ด้วยนะ
เป็นอุบายเนอะ
มันสิเข้าเข้าหูไปเห็นบ่ครับ
อุบายอุบาย
อืม
อ่า บ้านนี้ มันยืนเสียหมดล่ะ
ครับ
อีเสีย พอเห็นตัวมาปั๊บแม่นบ่
ครับ
อ่า แล้วมันจะมีหู ข้างในกว้างๆพอเข้าไปแล้วมันจะหันหรือเปล่ามันเข้าไปแล้วมันหัน
อืม
กว้างๆหันแล้วมันออกมานี่นะ
อืมหันหาหูหันหามึงออกบ่ครับ
อืม
เอาหันหาหมกออกข้างเก่าแล้วมันจะมาห้องเก่าเด้
อ่า
เพราะว่าทั้ง ขวายไปคานี่ขวายไปคานี่มันจะมีหูกว้างกว้างเป็นพงกว้างกว้างมันจะหันหูนะ มานี้ ออกมาแล้วมันก็จะหัวหันหัวเข่า อันนี้อี เสีย ไอ้ว่างตรงนี้เป็นเป็นสมาธิ เหมือนกับว่า สมาธิตรงนี้เนี่ย คือเป็นทาง เป็นทางจิปมมันจะเข้าไป เข้าไปลบ เป็นที่พึ่งของจิปมนั่นนะนี่นี่หูเนี่ย ลมก็เหมือนกัน ลมที่ที่เรารู้นี่อันนี้คือสางหูจิปม สางหูจิปมเนี่ยความว่างของหูเนี่ยนะเป็นสมาธิ ที่จิปมเนี่ยที่จิตเขาเนี่ยจะได้เข้าไปเข้าไป ลบ เข้าไปเป็นที่พึ่ง
เป็นเป็นผู้
อ่าที่พึ่ง อุบายนะ อ่า ขันถ้าตัวมาปกติคนเราไปอ่า ขันยังเว้นอะไรอืม
ยามคืนมันออกบ่บัดนี้ครับ
ออกแล้วออกห้องแล้ว
อืม
อืมเพราะฉะนั้น ความว่างตรงนี้เนี่ย ความว่างตรงนี้เนี่ย ที่ถือว่างแล้วเนี่ยมันมันเป็นความว่างแต่มันยังไม่ว่างนั้นน่ะ มันต้องเห็นด้วยซะก่อน เจ้าเข้าใจว่า กำหนดรู้หายใจลมหายใจเขาออกอะสั่งหู้ก่อนเนี่ย
เออ
อ่า สั่งหู้ก่อน เมื่อจะสั่งหู้แล้วเนี่ยจะได้หู้แล้วเนี่ยจะได้ตั้งออกทั้งเขาแล้วเนี่ยจะจะมาส่งสมาธิส่งหู้ด้วยมัน ส่งสมาธิอย่างคือส่งว่างคือส่งหู้ ตะกี้เนี่ย เล่นหู้ก่อนเนี่ยโคตรหู้ก่อน เอกตาเนี่ยโคตรหู้ดีๆแล้วก็มาส่งหู้ส่งว่าง นี่เป็นอุบายเขาจะว่า มีสักตัวว่ากับเขาปั๊บเลยนะความหมายนะอ่า อ้าว คัน โยมพอได้ได้เข้าใจว่าโอ้จิปม มันเอาหูเป็นสมาธิตัวนี้ มันเอาหูเป็นที่เพิ่งตัวนี้นะ มันนี้จะหูเด้ เออมันก็มีปากหูมันแล้วมันนี้มันเฝ้าอยู่หั่นเด้ มีอย่างมากก็เลี้ยวเลยเนี่ยลงหันนะเพราะมันเป็นที่เพิ่งของมันน่ะนะอืมเพราะนั้นน่ะ ให้พ่อนี่ตั้งมันอยู่กับปัจจุบันสั่งหูเด้อสั่งหูคือจิปมเอาจิตสั่งหูให้มันคือจิปมสั่งที่อยู่สั่งที่เพิง ก็แต่มันไม่ใช่เพิงเนี่ย อืม เจ้าเพิงไฟเจ้าเพิงทั้งนอกเจ้าเพิงตาเจ้าก็ทุกข์ก็ตายเพิงหูทุกข์หูเนี่ยอ่า เจ้าไปตั้งฟ้าทุกข์ก็ฟ้าเจ้าบ่เพิงน้ำเจ้าเพิงว่าน้ำให้เจ้าเพิงล้มเนี่ยนะ เข้าไปนี่เพิงตัวเนี่ย เป็นที่เพิงอืม อืม บาดนี้ มีหูแล้วเนี่ย ที่มีหูแล้วเนี่ยเจ้าเพิงหูเพิงแบบนี้เนี่ย เจ้าเพิงแบบนี้เนี่ยเจ้าต้องว่างหูส่งว่างของหูมาเนี่ย เพราะว่าเจ้าเฮ็ดแล้วดีแล้วหูเนี่ย เขาออกง่ายแล้ว
ให้ได้สบายมากครับ
โอ้ยอีพ่อเจ้าเข้าใจเพื่อนบอกว่าเจ้าบ่เจ้าบอกเจ้าบ่เข้าใจนี่ล่ะ อืม
สาธุสาธุ
เป็นซะ